สำหรับวิธีการใส่ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือไปที่แท็บเล็ต numvibe รุ่น X หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ มาดูกันเลยนะครับผมให้สังเกตที่มุมกล้องนะครับ มุมบนตรงนี้นะครับผมให้เอาเล็บจิกลงไปนิดนึงนะครับ แบบนี้นะ จิกลงไปนิดนึง มันจะเผยออกมานิดนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับ ปึ๊บ จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดทั้งหมด สอง ช่องตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นซิมหนึ่งนะครับ ช่องนี้เป็นซิมสอง ส่วนช่องนี้จะเป็น ที เอฟ card นะครับ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการใส่ซิมการ์ดนะครับ แท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับเขาจะมีแถมถาดใส่ซิมการ์ดมาให้อยู่นะครับ เราก็ดึงถาดซิมการ์ดออกมาได้เลย อันนึงนะ แล้วก็เอาซิมการ์ดโทรศัพท์ของเรานะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็พลิกด้านปุ๊บ ผมจะเสียบไปที่ช่องซิมหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปได้เลยแบบนี้ กดลงไปนิดนึง จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาครอบซิมตัวนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ สนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวใครมาถอดซิมการ์ดของเราด้วยนะครับ เพราะว่าขนาดเรายังถอดยากเลยนะครับ ลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ว่าอ่านซิมการ์ดหรือเปล่านะครับ ซิมการ์ดที่ผมใส่ไปนะ เป็นซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบ ห้าจี นะครับ อ่ะ ตอนนี้เข้ามาที่หน้าจอแล้วนะ ปัดดู ดูมุมขวาด้านบนนะครับ นี่นะครับ สัญญาณ ห้าจี นะครับผมสัญญาณมาปกติเลยนะครับ สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปที่ Play Store ดูนะครับผม เข้ามาที่หน้า Play Store แล้วนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับผม หรือว่าต้องการค้นหาแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับ เราก็มาพิมพ์ในช่อง search ตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าแอป TikTok ดูกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าแอป TikTok แล้วนะครับ
ไปก็ตามที่เขามายุ่งจนทำให้เรื่องราวมันวุ่นผมก็จะไม่ยอม
ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ